สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลย ก็จะมีสองของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสองของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวอาโลกนะครับจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับผมก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นนะครับเองนะครับผมก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับโอเคนะครับพี่แจกสิบรางวัลเนาะนะครับแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกครับเลือกได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการส่งให้นะครับผม ได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกกระบอกเลยเนาะนะครับโอเคนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับแล้วก็นะครับพี่มีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งมาให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเป็นชื่อนะครับหรือว่าเป็นท่าทางนะครับหรือว่าเป็นในสองชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ในสองโค้ดแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันเนาะนะครับโค้ดแรกนะครับเริ่มกันที่สองของ skin ปืนนะครับ เอ เค ครับผมโค้ดแรกนะครับก็เป็นในสอง เอ เค มังกรเองนะครับอยู่เป็นในสองของ เอ เค มังกรขาวกระบอกนี้เลยเนาะเป็น The Flaming Dragon นะครับบวก damage สองบวกอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับนี่เลยนะฮะเป็น เอ เค The Flaming Dragon นะครับเป็น skin ปืนที่ดีที่สุดของ เอ เค นั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับเออนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ต่อไปครับผมเป็นในสองสกานั่นเองนะครับสกานะครับก็เป็นในสองสกาชมพูกระบอกนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ก็เป็นในส่วนของสกาคิวปิดเลิฟเนาะก็บวก damage หนึ่งอัตรายิงสองลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับนี่เลยนะครับอ่านะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีสองเป็นไอวอลครับผมอันนี้นะเป็นในสองของไอวอลนะครับไอวอลเนี่ยก็เป็นในสองไอวอลอันนี้เลยนะครับเป็นในสองไอวอลนี่เลยนะครับเป็นในสอง Dragon นะอ่านะครับก็เป็นในสอง Dragon Shield นั่นเองนะครับนี่ชวนทำไมนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไอวอลนะฮะอ่านะครับแล้วก็เอ่อท่าทางนะครับท่าทางก็เป็นในสองท่าทาง อ่า I heart you อันนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นท่าทาง I heart you อันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเป็นท่าทางอันนี้นะครับนี่นะฮะเป็นท่าทางอ่าชิมี่นะครับผมนี่นะฮะอ่านะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับท่าทางนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยครับเพชรครับ หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับก็สามารถเติมได้สิบคนนะฮะคนละ หนึ่งพัน เพชรเนาะสำหรับอันนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับคือพลาดกันไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับโค้ดเพชรอันนี้เนาะนะครับก็ถ้าอยากได้กันก็รอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่าว่าวันนี้เกมมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นในสองชุดพี่ตูนนี่เลยนะครับน่าเป็นชุดพี่ตูนนั่นแหละนะครับนี่เลยครับเป็นในสองอ่าอาทิวรานะครับอันนี้พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะจากคลิปที่แล้วนะครับอ่านะครับก็เกลือไหมไม่รู้นะครับไปดูกันเอาเองนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ในกิจกรรมตรงนี้นะครับก็เป็นในสองอ่ารับตัวละครนั่นเองนะครับรับฟรีเลยเนาะนี่นะฮะเจ็ดวันนะครับนี่นะฮะอือหืออือหือประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครก็นี่เป็นร้านค้าโมโคนี้นะฮะอันนี้ก็พี่ก็สุ่มเล่นไปให้ดูแล้วนะก็อืมไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะอ่านะครับแล้วก็อันนี้เสื้อผ้าความนิยมผู้หญิงอันนี้ก็ยังอยู่เนาะนี่สามารถไปสุ่มโทเค็นเข้ามาแลกกันได้นะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นโบลีซีซั่นสามนะครับแล้วก็จะมีสอบเป็นชุดใหม่ครับผมนี่นะฮะอ่านี่เป็นชุดผู้หญิงนะอันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะอ่านี่เป็นชุดในส่วนของเขาเรียกว่าชุดอะไรนะเป็น Shining Executor นะครับผมอ่า Shining Executor นะครับนี่นะฮะหล่อเท่นะหล่อเท่น่ารักนะครับก็จะมีสองเป็นอันนี้เลยนะครับเป็นชุด อีโวนะครับนี่นะฮะประมาณนี้นะสำหรับชุด อีโวนะครับอันนี้พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับนี้ได้ของมาเยอะมากนะครับบอกก่อน <laughs> นะฮะได้ของมาเยอะมากจริงๆแล้วก็นี่เป็นก้อนจิครับผมเป็นก้อนจิตยีนนั่นเองนะครับก้อนจิตยีนนี่แค่อีกแปดชั่วโมงเฮ้ยเราจะพลาดไม่ได้อันนี้พี่พลาดมาหลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับก้อนจิตยีนอันนี้นะครับอ่าโอเคนะครับไปสุ่มไปเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โห ไปสุ่มไปเรื่อยๆปึ๊บไม่ได้ฮะอือหือ ต้องโอ้โหทุกคนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนครับ เฮ้ยที่เผลอไปโอ้ยโอ้ทุกคน เกลือบ่นี่เกลือบ่นี่นะครับเกลือบ่นี่นะครับพี่ว่าน่าจะเกลืออีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ฮะเราน่าจะเกลืออีกแล้วอุ้ย อุ้ยโอ้โหทุกคน เดี๋ยวพันเพชรเลยนะยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะตอนนี้พันเพชรแล้วครับยังไม่ได้อะไรเลยนะครับโหเกลือจัดนะฮะเกลือจัดเกลือจัดเกลือจัดนะครับโหไปทุกคนเราจะหมดกันสักกี่หมื่นเพชรนะฮะวันนี้โอ้โหคือแบบ ฮึบอุ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งอันครับทุกคนนี่ฮะพิมพ์เขียวครับหนึ่งอันนะครับที่เผลอไปเอ้ยได้ลูกแก้วครับผมรอบนี้ได้ลูกแก้วฮะอ่ะ ที่เผลอไป อ่ะอีกรอบนี้ฮะ เราจะต้องสุ่มกัน เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับอือหือทุกคนไปยาวไปเฮ้ยได้พิมพ์เขียวได้พิมพ์เขียวแล้วก็ได้เอ่อในส่วนของเป็นลูกแก้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะโอเคนะครับแล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยๆอืมได้พิมพ์เขียวแล้วฮะได้พิมพ์เขียวครับผมรอบนี้ได้พิมพ์เขียวฮะโอ้โหไปยาวไปครับทุกคนยาวไปฮะได้ลูกแก้วมาแล้วฮะ ได้เออไม่ได้โอ้โหสามพันเพชรแล้วตอนนี้สามพันเพชรแล้วเรายังได้แค่มาแค่มาแค่นี้ครับทุกคนที่เผลอไปอือหือ อุ้ยมันต้องใช้สูตรปะมันต้องใช้ใช้สูตรฮึบโอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้กันสิบครั้งบุ๊บเขาให้นะฮะก็สุ่มก็จีเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะฮะกดไปหืมได้ลูกแก้วครับได้ลูกแก้วได้ลูกแก้วอีกสองลูกเอ้ยได้อีกลูกเดียวเท่านั้นลูกแก้วโอ้โหได้พิมพ์เขียวนะฮะได้พิมพ์เขียวแล้วฮะทุกคนพิมพ์เขียวฮะพิมพ์เขียวไปปุ๊บที่เผลอไปลูกแก้วอุ้ยได้ลูกแก้วแล้วนะครับผมนี่เนี่ยมันต้องอย่างงี้ป่าวะนะครับการสุ่มก็จิมันต้องอย่างงี้ป่าวะทุกคนเฮ้ยมันต้องอย่างงี้ป่าวะนะครับมันต้องอย่างงี้ป่ะเออเนี่ยมันต้องมันต้องอย่างงี้ดิครับทุกคน แต่พูดถึงไอ้ก็จีเนี่ยพี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกนะฮะเพราะมันเป็นสีอ่าสีใช่ไหมสีม่วงนะฮะแต่ว่ามันเท่นะฮะจัดหน่อยละกันนะครับอ่ะกดแรกไปเลยนะครับนี่นะก็จะยืนแล้วก็กดใช้ทันทีนะครับ ไปดูหน้าล็อบบี้กันอือหือหล่อเท่นะครับหล่อเท่โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้สองชุดอีโวนี้กันดีกว่ามันเป็นมันเป็นชุด Lucky Royale แล้วนี่เลยนะครับอือหือ ไปทุกคน โหเกลือว่ะอุ้ยเกลือว่ะทุกคนแล้วก็ของเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรดีมากมายนะรอบนี้นะไปสุ่มต่อไปครับ ที่เผลอไปนะครับ ไปต่อครับ โอ้โหถ้าจะเกลือขนาดนี้เนาะนะครับ โอ้โหเกลือจริงเกลือจริงเกลือจริงอันนี้เกลือจริงนะครับอ่ะ ที่เผลอไปหนึ่งดอก ที่เผลอไปหนึ่งดอกอ่ะสีทองต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้เอเอ ไม่มาครับทุกคนครับ โอ้โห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  เป็นไปได้นะฮะทุกคนอ่ะอีกสิบครั้งครับผมโอ้โหสีทองไม่มาไม่หลุดมาเลยฮะทุกคนครับสีทองฮะสีทองไม่หลุดมาเลยครับทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ เฮ้ยสีทองไม่หลุดแบบโหแปดสิบเก้าสิบครั้งฮะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคน มันเวอร์ไปปะ เฮ้ย โหเดี๋ยวเราสุ่มก็จืดอีกสักครั้งสองครั้งไหมนะครับพี่อยากอืม บอกตามตรงอยากได้เนี้ยอยากได้เนี้ยนะครับอันนี้บอกตามตรงเลยอยากได้นี้มากมากนะครับอยากได้นี้มากนะฮะส่วนไอ้พวกนี้มีมีหมดแล้วไงแต่ว่าอยากได้เนี้ยนะครับอันเนี้ยคืออืมอันเนี้ยไอ้สองอันเนี้ยอันไหนก็ได้เป็นวัวหรือก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยไว้สุ่มคลิปหน้ากันแล้วกันนะน่าจะทันแหละนะครับโอเคนะครับก็มานี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็นี่ครับสำหรับทีมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราขอรับอันนี้หน่อยดีกว่านะครับนี่ ได้คูณสองด้วยเฮ้ย คูณสองไหมอือหือขอคูณสองเถอะอันนี้คูณสองโอ้โหไม่คูณสองครับคูณสองไหมอือหือไม่คูณสองเลยนะครับแล้วก็ส่งออกไปนะครับนี่เอวานะฮะก็อันนี้เป็นฟอร์ดครับ ก็อันนี้คือฮึบหนึ่งฮึบอ่าโอเคก็อันนี้ขอเป็นอโลกนะครับอโลกอโลกนะครับแล้วก็เป็นในสองอาวาโรก็แล้วกันนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราไปกดเปิดอันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับใส่โทเค็นไปอือหือ มาโทเค็นสามปีแล้วก็กดรับตรงนี้ไปเลยครับทุกคนนี่เอ้ยได้กระเป๋าเหรออ๋อเป็น เขาเรียกอะไรวะมันไม่ใช่กระเป๋าดิมันเออก็กระเป๋าแหละ <laughs> นะฮะก็เป็นกระเป๋าแหละทุกคนครับเออนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขอส่งอันนี้ก่อนนะครับสิบครั้งครับทุกคนบึ๊บที่เผลอไปบึ๊บหืม โอเคแล้วก็หน้านี้สุ่มได้ยังยังสุ่มไม่ได้ครับโอเคนะอีกสิบสิบครั้งมาเลยทุกคนที่เผลอไปเลยโอ้โหเกลือจัดคนอื่นแม่งได้แต่ของดีๆทารอฟได้แต่ของเกลือครับทุกคนครับไม่ไหวนะครับไม่ไหวเลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัด ห้าพัน เพชร